เฮ้ยนี่มันแมงอะไร ร้องแยงแยงแล้ว
พวกนี้เกี่ยวออกนี่
เขาได้ซี
พวกนี้เกี่ยวออกพ่อไฟพ่อมาทางนั้นอ่ะ
พยายามสีเหลามันจะแหลม นิดหน่อยครับนิดหน่อย
ต้องสนามโฆษณา
เพราะผมใช้ หัวไฟฉายตากบครับ <laughs>